ผลไม้ปีศาจนี่ ของแท้ใช่เลย เฮ้ยน่ากินมากเวอร์อะ กินตอนนี้เลยแล้วกัน
pandakookkook
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
ดึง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 อุ้ย นั่นไงผลไม้ปีศาจ เสร็จโจร มีใครอยู่เนาะ โอ้ยแพตตี้ไม่อยู่เนาะ เปิดทางโล่งสะดวกฮ่า โอ้ยนี่มันผลไม้ปีศาจนี่ ของแท้ใช่เลย เฮ้ยน่ากินมากเวอร์อะ กินตอนนี้เลยแล้วกัน เฮ้ย ไม่เอาดีกว่า ถ้ากินผลไม้ปีศาจตอนนี้เนี่ยมันก็จะไม่ฟินไม่อร่อยต้องไปแช่ตู้เย็นก่อน เด็ดเลยแล้วกันนะ ไม่ใช่มันเด็ดยากจังเอ้ย อุ้ยมาแล้วมาแล้วแพนด้า นี่ แพนด้ารู้ไหมว่านี่คือผลอะไรอะเป็นผลไม้ปีศาจอะ เอ๊ะวันนั้นแพตตี้พูดว่าผลอะไรนะที่หมอกล้วยให้เอามาปลูกอะ ผลโอมันละกึกยมันละกึกยมันละกึกยหรือเปล่านะ
นี่มันผลนั่นหรือเปล่าผลโอบะโอบะบะ
โอบะโอบะบะโอเบะหรือเปล่า
เออ อ๋อเหรอเออนั่นแหละ
โอ้ยผลโอเบะว้ายจริงด้วยโอ้ยจำได้แล้วแพตตี้บอกว่าผลเนี่ยถ้าใครกินนะก็จะหลงรักกันแล้วก็จะแข็ง
อืม เฮ้ยอะไรแข็ง
ตัวแข็งไงคะแบบหลงรักอะตกหลุมรักอะ
อ๋อ อืม
น้องแพนด้าเนาะดูแพนด้าแข็งเลยอะ
ตกใจหมด
หมายถึงตัวแข็ง
อืม
เอาไม่แข็งแล้วไปแล้วโอเคงั้นแพนด้าฝากเฝ้าหน่อยสิเดี๋ยวกูอะไปเตรียมตู้เย็นแป๊บนึงเอาวางไว้นี่แหละ โอ้ยผลโอเบะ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 ทำให้เราเริบเริบเริบวันวาเลนไทน์
เฮ้ยอันนี้คือผลอะไรอ่ะ อันนี้ผลอุเปะอุเปะผลกุมุกกุมุกนี่นะ เอาไปให้สาวดีกว่า
งานมีทำมาลำอย่างเดียวอะ มันลงเอวเต็มคาราเบลไปเลยวัยรุ่นเพราะไม่มีแฟนมีผัวของเอกเลยค่ะเพราะฉันมีประจับแบบไม่แบบสับไปเลยตัวตัว
พี่เต้นเพลงอะไรเนี่ย
พี่เต้นเพลงงานไม่ทำลำอย่างเดียวอะ ก็เต้นตามพี่สิแบบนี้ งานไม่ทำ เอาอย่างเดียว
สาวๆทำอะไรกันจ๊ะ
เรากำลังเต้นเพลงงานไม่ทำลำอย่างเดียวอยู่น่ะ
ทำไมที่ตัวเธอมีหัวใจเยอะจังเลยอ่ะ
ก็ผู้ชายคนอื่นให้เรามายังไงล่ะสิ
ผู้ชายคนอื่นสู้อันนี้ไม่ได้หรอก อันนี้คือหัวใจเราผลกุมุกกุมุกผลไม้ปีศาจ
ว้ายผลไม้ปีศาจเราไม่กินหรอกนะ
กินเถอะนะ มันคือสิ่งที่เราอยากให้เธอ อีเหม็นความรักไปดีกว่า
งั้นเรากินแล้วนะ หืม อร่อยจังเลย
อู้ปิงปิงกินจุกจังเลย สเปคเราเลย
ว้ายคนบ้า อุ๊พลังมาจากไหน อุ๊ขอโทษนะ